ดูนะ รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นชุดเดรสนะ ตัวเนี้ยจะเป็นเดรสผ้าไหมอิตาลีนะ เนื้อผ้าดีมากๆพี่ไหมอิตาลีเนื้อพรีเมียมนะคะ ตัวนี้นะงานเกรดขายส่งเลย เนื้อผ้าของเขาจะลื่นค่ะพี่เบาเย็นใส่สบายตัวเนี้ยผ้านะคะ พี่ไม่มีซับในนะไหมอิตาลีอย่างดี แล้วก็เนื้อผ้าไม่ยืดนะคะ ด้านหน้าของเราจะเป็นลูกจะเป็นคอวีแบบนี้นะคะ พี่แต่งขอบสปอร์ต แขนก็ใส่สบายแขนใหญ่นะคะ พี่ไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบนะ ตัวนี้นะคะพี่ แล้วก็ผ่าข้างแบบนี้นะ เป็นงานผ่าข้างเล็กๆแบบนี้นะ มีกระเป๋าล้วงนะคะ พี่ทั้งสองข้างนะ ตัวนี้ใช้งานได้นะ ส่วนด้านหลังนะคะ พี่ก็พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังพิมพ์ลายสวยๆแบบนี้นะ พี่ดูนะ ตัวนี้ผ้าของเขานะคะ พี่จะลื่นเบาเย็นใส่สบาย เนื้อผ้าไม่มีซับในนะคะ พี่และเนื้อผ้าไม่ยืดนะ ด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลยเหมือนกันพิมพ์ลายทั้งหน้าและหลังค่ะ รุ่นนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้า 50 นิ้ว ความยาวชุดอยู่ที่ 40 นิ้วนะ เป็น free size นะคะ พี่มีไซส์เดียวตัวเนี้ยแนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวย เป็น feel ใส่สบายๆค่ะ พี่ผ้าดีมากๆ รุ่นเนี้ยให้พี่โปรพิเศษนะคะ พี่เดี๋ยวจัดโปรให้ตัวนี้ขอให้แค่ 175 พอพี่ชุดเดทนะคะ พี่งานสวยมากๆ เป็นเดทผ้าดีมากๆ เอาไปแค่175 พอค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวนะ เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะคะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสี พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะ พี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ พื้นเขาเป็นสีเขียวนะ ลายเขาจะเป็นสีออกครีมครีมนะคะ พี่สวยๆเลยแบบนี้ค่ะ พี่ 175 เท่านั้น สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะคะ พี่พื้นเขาจะเป็นสีขาวนะและลายเขาจะเป็นสีแดงค่ะ พี่และสีสุดท้ายค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าตัวนี้พิมพ์ว่าสีเทานะ มันจะเป็นโทนเทาดำนะคะ พี่ลายเขาจะเป็นเทาดำนะ แล้วก็พื้นเขาจะเป็นออกขาวออกครีมครีมนะ ให้พี่แค่ 175 เท่านั้น ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทผ้าดีมากๆตัวนี้พี่คุ้มมากๆนะหนูให้โปรพี่แค่ 175 พอ อกหน้าผ้าของเขา 50 นิ้วความยาวชุดอยู่ที่ 40 นิ้วนะ ไม่สั้นเกินไม่ยาวเกินนะคะ พี่เป็นทรงสุภาพและใส่สบายๆค่ะ พี่ผ้าดีมากๆ ผ้าเบาเย็นเลย ให้ 175 ค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเทานะ ตัวนี้ขอเรียกสีเทานะคะ และสีต่อไปถ้าพี่จะรับสีนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีขาว สวยๆเลยพี่เป็นลาย 3D นะลายเขาจะนูนๆออกมานิดนึงนะคะ แล้วก็สีนี้ค่ะ พี่จะเป็นสีเขียวค่ะ พี่สวยมากๆเลยไหมจะได้อย่างดีงานเกรดพรีเมียมเลยหนูให้พี่แค่ 175 พอค่ะพี่ดูนะ รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นชุดเดรสนะ ตัวเนี้ยจะเป็นเดรสผ้าไหมอิตาลีนะ เนื้อผ้าดีมากๆพี่ไหมอิตาลีเนื้อพรีเมียมนะคะ ตัวนี้นะงานเกรดขายส่งเลย เนื้อผ้าของเขาจะลื่นค่ะพี่เบาเย็นใส่สบายตัวเนี้ยผ้านะคะ พี่ไม่มีซับในนะไหมอิตาลีอย่างดี แล้วก็เนื้อผ้าไม่ยืดนะคะ ด้านหน้าของเราจะเป็นลูกจะเป็นคอวีแบบนี้นะคะ พี่แต่งขอบสปอร์ต แขนก็ใส่สบายแขนใหญ่นะคะ พี่ไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบนะ ตัวนี้นะคะพี่ แล้วก็ผ่าข้างแบบนี้นะ เป็นงานผ่าข้างเล็กๆแบบนี้นะ มีกระเป๋าล้วงนะคะ พี่ทั้งสองข้างนะ ตัวนี้ใช้งานได้นะ ส่วนด้านหลังนะคะ พี่ก็พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังพิมพ์ลายสวยๆแบบนี้นะ พี่ดูนะ ตัวนี้ผ้าของเขานะคะ พี่จะลื่นเบาเย็นใส่สบาย เนื้อผ้าไม่มีซับในนะคะ พี่และเนื้อผ้าไม่ยืดนะ ด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลยเหมือนกันพิมพ์ลายทั้งหน้าและหลังค่ะ รุ่นนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้า 50 นิ้ว ความยาวชุดอยู่ที่ 40 นิ้วนะ เป็น free size นะคะ พี่มีไซส์เดียวตัวเนี้ยแนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวย เป็น feel ใส่สบายๆค่ะ พี่ผ้าดีมากๆ รุ่นเนี้ยให้พี่โปรพิเศษนะคะ พี่เดี๋ยวจัดโปรให้ตัวนี้ขอให้แค่ 175 พอพี่ชุดเดทนะคะ พี่งานสวยมากๆ เป็นเดทผ้าดีมากๆ เอาไปแค่175 พอค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวนะ เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะคะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสี พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะ พี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ พื้นเขาเป็นสีเขียวนะ ลายเขาจะเป็นสีออกครีมครีมนะคะ พี่สวยๆเลยแบบนี้ค่ะ พี่ 175 เท่านั้น สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะคะ พี่พื้นเขาจะเป็นสีขาวนะและลายเขาจะเป็นสีแดงค่ะ พี่และสีสุดท้ายค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าตัวนี้พิมพ์ว่าสีเทานะ มันจะเป็นโทนเทาดำนะคะ พี่ลายเขาจะเป็นเทาดำนะ แล้วก็พื้นเขาจะเป็นออกขาวออกครีมครีมนะ ให้พี่แค่ 175 เท่านั้น ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทผ้าดีมากๆตัวเนี้ยพี่คุ้มมากๆนะหนูให้โปรพี่แค่ 175 พอ อกหน้าผ้าของเขา 50 นิ้วความยาวชุดอยู่ที่ 40 นิ้วนะ ไม่สั้นเกินไม่ยาวเกินนะคะ พี่เป็นทรงสุภาพและใส่สบายๆค่ะ พี่ผ้าดีมากๆ ผ้าเบาเย็นเลย ให้ 175 ค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเทานะ ตัวนี้ขอเรียกสีเทานะคะ และสีต่อไปถ้าพี่จะรับสีนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีขาว สวยๆเลยพี่เป็นลาย 3D นะลายเขาจะนูนๆออกมานิดนึงนะคะ แล้วก็สีนี้ค่ะ พี่จะเป็นสีเขียวค่ะ พี่สวยมากๆเลยไหมจะได้อย่างดีงานเกรดพรีเมียมเลยหนูให้พี่แค่ 175 พอค่ะ